สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเครื่องมือออนไลน์ตัวหนึ่งที่ Trader Forex น่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นคือ Forex Factory ครับผม แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็หลากหลายเลยครับ มีทั้งคู่มือ บทวิเคราะห์รีวิวจากคนใช้จริง แล้วก็เอ่อกระทู้ในฟอรัมไปจนถึงงานวิจัยเลยนะครับ ที่ดูเรื่องผลกระทบของข่าว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากนะคะ Forex Factory เนี่ย
ครับ หลาย ๆ ที่ก็ยกให้เป็นเหมือนศูนย์กลางข้อมูลเลย มีเครื่องมือเยอะชุมชนก็ใหญ่ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่า Forex Factory มีอะไรให้เราบ้าง เทรดเดอร์เขาใช้กันยังไง จุดแข็งจุดอ่อนคืออะไร แล้วก็น่าสนใจว่าข้อมูลพวกนี้มันสะท้อนเรื่องเออบทบาทของข่าวในตลาด Forex ยังไงบ้าง
ค่ะ คือ Forex Factory เขาก็ออกแบบมาเพื่อเออตอบโจทย์เทรดเดอร์ในตลาด Forex ที่มันซับซ้อนนะคะ พยายามจะรวมเครื่องมือกับข้อมูลที่จำเป็นจำเป็นไว้ในที่เดียว จุดเด่นจริง ๆ ก็คือการผสมผสานเครื่องมือที่ใช้ได้จริง กับเรื่องของชุมชน การคุยกันแลกเปลี่ยนกันค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันเลย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลเขาอธิบาย Forex Factory ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เห็นตรงกันว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีมาตั้งแต่เอ่อปี สองพันสี่ นู่นเลย เครื่องมือก็เยอะมาก ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็มีปฏิทินเศรษฐกิจหรือ Economic Calendar
ครับ
อันนี้ตัวเด่นเลย
แล้วก็มีข้อมูลตลาด กราฟต่างๆ News Aggregator หรือตัวรวมข่าว เว็บบอร์ด Forums ข้อมูล Broker แล้วก็เอ่อ Trade Explorer ที่ใช้ติดตามผลเทรด
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้มันแบบว่าเข้าถึงง่ายมากๆ ก็คือเครื่องมือหลักๆ หลายตัวเนี่ยเขาให้ใช้ฟรีค่ะ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยทำให้ใครๆ ก็เข้ามาลองใช้ข้อมูลได้
อ๋อ ฟรีนี่เอง
ค่ะ คุณค่าหลักๆ ที่แพลตฟอร์มนี้พยายามจะมอบให้ก็คงเป็น หนึ่ง. การรวมศูนย์ข้อมูลช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะ ไม่ต้องเปิดหลายเว็บ สอง. คือเรื่องชุมชนที่ให้คนมาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กัน แล้วก็ สาม คือเครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ ที่ช่วยในการตัดสินใจค่ะ
ถ้าให้พูดถึงตัวที่เด่นที่สุดของแพลตฟอร์มนี้ หลายเจ้าเลยครับ Daily Price Action Pip Penguin หนึ่ง สอง สาม Article Online เอ่อชี้ไปที่ตัวเดียวกันหมดเลย คือปฏิทินเศรษฐกิจ Economic Calendar นี่แหละครับ เรียกว่าเป็นเครื่องมือชูโรงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ตัวนี้ดังมาก
บ้างก็บอกว่าใช้งานง่ายสุด บ้างก็ว่าเป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยม
ค่ะ เพราะว่ามันจับเอาหัวใจสำคัญของการเทรดตามข่าว มาทำให้มันดูง่ายขึ้น เข้าใจง่าย
แล้วในปฏิทินนี้มีอะไรให้เราดูบ้างครับ
หลักๆ ก็คือรายการเหตุการณ์เศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกประกาศดอกเบี้ย ตัวเลขจ้างงาน เอ็น เอฟ พี จี ดี พี อัตราว่างงานอะไรพวกนี้ พร้อมบอกวันเวลาที่ชัดเจน ซึ่งเอ่อตรงนี้สำคัญมาก แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่า ต้องตั้งค่า time zone ให้ตรงกับเวลาบ้านเราก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆมากๆ ไม่งั้นดูผิดเวลาความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่อง time zone นี่เหมือนจะ basic แต่พลาดกันเยอะจริง ๆ ถ้าตั้งผิดนี่คือเอ่อการวางแผนอาจจะรวนไปหมดเลย เป็นจุดเล็ก ๆ ที่ผลกระทบใหญ่นะคะ ใช่ค่ะทำให้โฟกัสง่ายขึ้น
พอกดเข้าไปดูก็จะมีรายละเอียดเพิ่มอีก ทั้งความหมายของเหตุการณ์ ข้อมูลเก่า ค่าคาดการณ์ และพอข่าวออกผลจริงหรือ actual ก็จะขึ้นมาให้เทียบกัน
ข้อมูลค่อนข้างเร็วค่ะ แล้วก็มาจาก
แหล่งที่น่าเชื่อถือ
อืม
เหตุผลที่ปฏิทินนี้มันสำคัญกับเทรดเดอร์มาก ๆ ก็เพราะมันช่วยให้เราพอจะคาดการณ์ความผันผวนที่จะเกิดรอบ ๆ ข่าวได้
ทำให้วางแผนรับมือหรือบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้น เช่นอาจจะเลี่ยงเทรดช่วงนั้นไปเลย หรือจะปรับลดขนาด position ลง
ครับ
นอกจากการตั้ง time zone ที่ว่าสำคัญแล้ว การกรองเหตุการณ์ตามสกุลเงิน หรือตามระดับผลกระทบที่เราสนใจก็ช่วยให้ใช้ได้ตรงจุดมากขึ้นด้วยค่ะ
มีเคล็ดลับจากคุณจัสตินเบนเนตใน Daily Price Action ด้วยครับ เขาแนะนำว่าให้เน้นดูข่าวระดับกลางส้มๆ กับสูงแดงๆ ไปเลย จะได้ไม่รกตาเกินไปกับข่าวเหลืองๆ ที่ผลกระทบน้อย
อืม ก็น่าสนใจค่ะ
ตัวอย่างข่าวแดงๆ ที่ต้องจับตาก็เช่น เอฟ โอ เอ็ม ซี เอ็น เอฟ พี อัตราว่างงาน จี ดี พี ประกาศนโยบายการเงิน หรือการตัดสินใจดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ
ค่ะ ส่วนการอ่านผลก็สำคัญไม่แพ้กัน การเปรียบเทียบค่า actual กับ forecast แล้วก็ previous ก่อนหน้า จะช่วยให้เราประเมินคร่าวๆได้ว่า ตลาดน่าจะตอบสนองกับข่าวที่ออกมายังไง เป็นบวกหรือลบต่อสกุลเงินนั้นๆ ค่ะ
คุณเบนเน็ตเขายังให้แนวทางเทรดรอบข่าวด้วยนะ น่าสนใจดีครับ เขาบอกว่าถ้ายังไม่มี position อยู่เลยเนี่ย เอ่อ ไม่ควรเปิดใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนข่าวแดงจะออก
อ๋อ เป็นการเลี่ยงความเสี่ยงไปเลย
ใช่ครับ แต่ถ้ามี position อยู่แล้วกำลังบวกนิดหน่อย เขาก็แนะนำให้ปิดเก็บกำไรเล็ก ๆ ไปก่อนดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน เขาใช้คำว่า when in doubt get out ถ้าไม่แน่ใจออกมาก่อนดีกว่า รักษาทุน
เป็นหลักการที่ดีเลยค่ะ รักษาทุนสำคัญที่สุด แต่ถ้า position ที่มีอยู่กำไรค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้ก็เอ่ออาจจะมีทางเลือกมากขึ้น อาจจะปิดก่อนข่าว ถ้าราคาใกล้เป้าหมายแล้ว หรืออาจจะแบ่งปิดทำกำไรบางส่วน แล้วถือส่วนที่เหลือลุ้นต่อ ก็ขึ้นอยู่กับการประเมินความเสี่ยงของแต่ละคนเลยค่ะ
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันคุณเบนเน็ตเตือนว่า การไปคลิกดูรายละเอียดลึกๆ ของแต่ละข่าวเนี่ย บางทีข้อมูลมันเยอะไป อาจจะทำให้เราสับสนไขว้เขวได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นสายเทคนิค อาจจะเน้นดูแค่เวลาประกาศกับระดับผลกระทบก็อาจจะพอแล้ว
อืมอืมเข้าใจได้ค่ะ โฟกัสที่จำเป็น สรุปก็คือปฏิทินเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเครื่องมือหลักที่ดีมากเลยนะคะสำหรับการรับรู้สถานการณ์ วางแผนรอบข่าว แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่เครื่องมือช่วยตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ต้องใช้ร่วมกับการวิเคราะห์อื่น ๆ แล้วก็วินัยในการเทรดของเราเองค่ะ
ครับ ชัดเจนเลย นอกจากปฏิทินที่เป็นดาวเด่นแล้ว Forex Factory ก็มีเครื่องมืออื่น ๆ อีกที่น่าสนใจเหมือนกัน ลองมาดูกลุ่มที่ช่วยให้เราเอ่อตามทันตลาดกันก่อนนะครับ ตัวแรก News Aggregator หรือตัวรวบรวมข่าว อันนี้ก็จะดึงข่าวสดๆเรียลไทม์จากแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่าง Reuters Bloomberg มาให้อ่านในที่เดียวเลย
สะดวกดีค่ะ
แถมยังปรับแต่งฟีดข่าวได้ด้วย ให้โชว์เฉพาะข่าวที่เราสนใจจริง ๆ
การตามข่าวนี้สำคัญมากนะคะ อย่างที่ Synapse Trading เขาบอกไว้ แม้แต่คนที่เทรดสั้นๆ เลยนะ การไม่รู้ว่ากำลังจะมีข่าวใหญ่อะไรออกมาเนี่ย อาจจะทำให้เอ่อขาดทุนแบบไม่น่าจะเสียได้เลย
จริงด้วยครับ อีกตัวในกลุ่มนี้ก็ Market Data Charts อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือดูราคา ดูกราฟ มีทั้งแท่งเทียน กราฟเส้น Indicator ทางเทคนิคต่างๆ ให้ใช้กันแบบ Real Time มีจุดที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าใช้ระบบ True Pricer ที่รวมราคาจากหลายๆ Broker
อ๋อ การใช้ True Pricer ก็เพื่อพยายามทำให้ราคาที่แสดง มันสะท้อนภาพรวมตลาดได้น่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ ลดโอกาสที่จะเจอราคาที่เพี้ยนๆจาก Broker เดียว
ครับ ซึ่งข้อมูลราคากราฟพวกนี้ แหล่งข้อมูลอย่าง Pip Penguin ก็บอกว่าเทรดเดอร์ก็ใช้ร่วมกับเครื่องมือเทคนิคอื่นๆ บนเว็บได้เลย เช่น ตีเส้น Trend Line ใช้ Moving Averages
ค่ะ ส่วน Synapse Trading ก็พูดถึง Market Scanner ที่ช่วยให้เราย้อนไปดูได้ว่าข่าวในอดีตมันส่งผลกับราคายังไงบ้าง
โอเคครับ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มเครื่องมือที่เน้นเรื่องเออการวิเคราะห์ผลงานกับมุมมองจากชุมชนบ้าง ตัวที่น่าสนใจมากคือ Trade Explorer ครับ อันนี้เราเชื่อมบัญชีเทรดเราได้เลย ทั้งบัญชีจริง บัญชี demo แล้วมันจะตามเก็บข้อมูล วิเคราะห์ผลเทรดให้เราอัตโนมัติเลย บอกหมด Win Rate Average Gain Loss Max Drawdown อะไรพวกนี้
ประโยชน์หลักๆ ของ Trade Explorer อย่างที่ Synapse Trading เขาเน้นเลยนะคะ คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็น Trading Journals หรือบันทึกการเทรดที่ดีมากๆ ช่วยให้เราเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เห็นรูปแบบการเทรดที่ work หรือไม่ work แล้วก็สร้างความรับผิดชอบต่อการเทรดของตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งเราเลือกได้นะว่าจะเก็บไว้ดูคนเดียว หรือจะเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นดูได้ด้วย
โอ้ น่าสนใจครับ แล้วมีอีกเรื่องเกี่ยวกับ Trade Explorer คือเหมือนบางคนจะเอาข้อมูลเปอร์เซ็นต์ long short ของคนที่เชื่อมบัญชี มาใช้เป็น sentiment indicator วัดอารมณ์ตลาด
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันจาก Pip Penguin แต่ทาง Synapse Trading ก็ให้ข้อควรระวังไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ข้อมูล Sentiment ตรงนี้เนี่ย มันสะท้อนแค่ความคิดเห็นของผู้ใช้งาน Forex Factory ที่เชื่อมต่อบัญชีเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงภาพรวมของเทรดเดอร์ทั้งตลาดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ การจะเอาไปใช้ตีความอะไรก็ต้องระมัดระวังมาก ๆ อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดีของตลาดโดยรวมก็ได้ค่ะ
ครับครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือเสริมอื่น ๆ อีกอย่าง Broker Directory ที่รวมข้อมูล Broker ให้ดูรายละเอียดเปรียบเทียบอ่านรีวิวได้ แล้วก็มี Forex Calculator ช่วยคำนวณพวกค่า Pip ขนาด Position หรือ Margin ที่ต้องใช้
จะเห็นว่าเครื่องมือเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ออกแบบมาให้ทำงานเสริมๆกันไป เพื่อให้เทรดเดอร์มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่รอบด้านขึ้น แต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเทรดเดอร์ก็ต้องเลือกใช้เครื่องมือที่มันเข้ากับสไตล์และกลยุทธ์ของตัวเองจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่างค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงอีกส่วนที่เอ่อถือเป็นไฮไลท์และมีสีสันมากของ Forex Factory เลย นั่นคือชุมชนนักเทรดหรือ Forums ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ให้เทรดเดอร์จากทั่วโลกไปมาคุยกันแลกเปลี่ยนกลยุทธ์ รีวิวโบรกโชว์ผลเทรด ถกเถียงกัน
ใช่ค่ะ คึกคักมาก
แหล่งข้อมูลหลายที่ก็บอกว่าเป็นชุมชนที่มีชีวิตชีวา บ้างก็ว่าแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ หรือเป็นศูนย์กลางของเทรดเดอร์ ข้อมูลจาก Synapse Trading บอกว่ามีสมาชิกเกินครึ่งล้านคน ถือว่าใหญ่มากจริง
หรือพัฒนากลยุทธ์ของเราเองได้เหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ มีตัวอย่างจากกระทู้ใน Reddit ที่พูดถึงฟอรัมดัง ๆ ใน เอฟ จี เอฟ อย่าง Crucial Point บางคนบอกว่าอ่านแล้วเหมือนเจอกุญแจสำคัญ ได้ไอเดียใหม่ ๆ หรืออย่างความเห็นหนึ่งใน Reddit ก็บอกว่า การได้อ่านมุมมองคนอื่นก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้
แต่ในทางกลับกันข้อเสียข้อควรระวังก็มีไม่น้อยเลยค่ะ อย่างที่ หนึ่ง สอง สาม Article Online เตือนคือข้อมูลมันอาจจะเยอะมาก ท่วมท้นเกินไปสำหรับมือใหม่ และบางทีก็อาจจะเจอคำแนะนำที่แบบว่านามธรรมมากๆ จับต้องไม่ค่อยได้ หรือดูเหมือนมาจากกูรูที่เอ่อไม่รู้เชื่อถือได้แค่ไหน อย่างที่มีการวิจารณ์กระทู้ Crucial Point ใน Reddit นั่นแหละค่ะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้วยอย่างที่ Synapse Trading เตือนว่าเราอาจจะไปเจอกลยุทธ์ที่คนอื่นโพสต์ แล้วเอาไปใช้เลยโดยที่ยังไม่ได้ทดสอบ ไม่ได้เข้าใจดีพอ อันนี้อันตรายมาก
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นน่าคิดจาก Reddit อีกอย่างคือ การที่มีคนออกมาเปิดเผยกลยุทธ์ที่แบบว่า อ้างว่าทำกำไรได้จริงในที่สาธารณะเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้กลยุทธ์นั้นใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปหรือเปล่า
อ๋อ เป็นไปได้
ซึ่งการถกเถียงในกระทู้ Crucial Point ก็สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ทั้งเรื่องคำแนะนำที่จับต้องได้กับไม่ได้ แนวคิดว่าความรู้จริง ๆ มันต้องใช้เวลาสั่งสม แล้วก็ความยากในการหากลยุทธ์ดีๆ ที่มีคนเอามาเปิดเผยจริง
โห ฟังดูแล้วการใช้ฟอรัมนี่ต้องมีสติมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆ มีวิจารณญาณ ค้นหาข้อมูลเชิงลึกได้ แต่อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่อ่าน ต้องกลั่นกรอง ต้องทดสอบด้วยตัวเองเสมอค่ะ ครับ ชัดเจนมากครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมไปดูเรื่องข่าวจากมุมมองของนักวิชาการกันบ้าง เรามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งจาก University of Toronto ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย เขาสงสัยว่า ความถี่ของข่าว หรือจำนวนหัวข้อข่าวที่ออกมาเนี่ย มันส่งผลต่อความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน เขาศึกษาคู่ DEM U S D สมัยก่อน ในระหว่างวันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ผลการวิจัยหลักที่เขาเจอก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ยืนยันสิ่งที่เทรดเดอร์เอ่อรู้สึกกันอยู่แล้ว สรุปง่ายๆก็คือ ยิ่งมีข่าวออกมาถี่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวทั่วไปหรือข่าวเฉพาะสกุลเงิน ก็ยิ่งมีความสัมพันธ์กับความผันผวนที่เพิ่มมากขึ้น ของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
อ๋อ ยิ่งข่าวเยอะยิ่งผันผวนเยอะว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเราโยนหินลงน้ำยิ่งโยนถี่แล้วลอกคลื่นก็ยิ่งเยอะตาม ผลลัพธ์นี้ช่วยอธิบายปรากฏการณ์ที่เรียกว่า volatility clustering หรือการที่ความผันผวนมันชอบเกิดติดๆกันเป็นช่วงๆ ก็เพราะว่าช่วงนั้นมันมักจะมีข่าวสารออกมาเยอะนั่นเองค่ะ
เขามีวิธีวิเคราะห์ที่เอ่อดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เห็นว่าพยายามกรองผลกระทบจากช่วงเวลาของวันออกไป เพื่อให้เห็นผลของข่าวชัด
ใช่ค่ะ เขาพยายามแยกผลของข่าวจริง ๆ ออกจาก pattern ความผันผวนปกติที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันอยู่แล้ว และอีกข้อค้นพบที่น่าสนใจคือ พอเขาใส่ปัจจัยเรื่องความถี่ของข่าวเข้าไปในแบบจำลองทางสถิติที่ใช้วิเคราะห์ความผันผวน ที่เรียกว่า GARCH เนี่ย มันทำให้แบบจำลองแสดงผลว่า ผลกระทบจากความผันผวนที่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บหรือช็อคเนี่ย มันจะค่อยๆ จางหายไปตามเวลา ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป ซึ่งต่างจากแบบจำลองที่ไม่รวมปัจจัยเรื่องข่าวเข้าไป อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าข่าวสารมีบทบาทสำคัญในการที่ตลาดจะปรับตัว แล้วก็สงบลงหลังจากมีเหตุการณ์ค่ะ
โอ้ เป็นมุมมองเชิงวิชาการที่มายืนยันความสำคัญของข่าวที่เราใช้เทรดกันอยู่ทุกวันได้ดีเลยนะครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสรุปภาพรวมกันแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ข้อดีของ Forex Factory ที่เด่นๆเลยสรุปได้ว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าสรุปข้อดีที่พูดถึงกันบ่อยๆ นะคะ ก็คือ หนึ่ง. เป็นแหล่งรวมเครื่องมือฟรีที่ค่อนข้างครบวงจรทั้งปฏิทินข่าว กราฟ ฟอรัม สอง. ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างเรียลไทม์ สาม. มีชุมชนนักเทรดขนาดใหญ่ที่คึกคัก แล้วก็อาจจะช่วยเหลือกันได้ สี่. ตัวแพลตฟอร์มก็ใช้งานไม่ยาก ปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการค่ะ
และข้อเสียหรือข้อควรระวังล่ะครับ
ก็มีหลายจุดที่ต้องพิจารณาค่ะ เช่น หนึ่ง. ข้อมูลอาจจะเยอะมากจนท่วมท้น โดยเฉพาะมือใหม่ สอง. อาจจะมีโฆษณาแทรกอยู่บ้างตามที่ หนึ่งสองสาม Article ออนไลน์บอก สาม. การ support ลูกค้าอาจจะมีจำกัด เพราะเขาเน้นบริการฟรีนะคะ สี่. คุณภาพเนื้อหาในฟอรัมแตกต่างกันมากจริง ๆ ต้องใช้วิจารณญาณสูงในการกลั่นกรอง และ ห้า. ข้อมูล sentiment ที่ได้จาก Trade Explorer อันนั้นสะท้อนเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ เอฟ เอฟ ไม่ใช่ทั้งตลาดค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับเทรดเดอร์แล้ว Forex Factory ก็ดูเหมือนจะเป็นเอ่อศูนย์รวมทรัพยากรฟรีที่ทรงพลังมาก ๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะปฏิทินเศรษฐกิจกับฟอรัม เครื่องมือที่มีก็รองรับทั้งการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน พวกข่าว ปฏิทิน แล้วก็ปัจจัยเทคนิค กราฟ Indicator แถมยังช่วยเรื่องติดตามผลเทรดตัวเองได้อีก
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การใช้เครื่องมืออย่างชาญฉลาดนะคะ ต้องรู้จักใช้ปฏิทินเพื่อวางแผนบริหารความเสี่ยงรอบข่าว ใช้ฟอรัมเพื่อหาไอเดีย หาข้อมูลเชิงลึก แต่ต้องไม่ลืมที่จะกลั่นกรองทดสอบเสมอสำหรับผู้ฟังที่เป็น learner ที่ต้องการเรียนรู้อัปเดตข้อมูลเร็วๆ Forex Factory ก็อาจจะเป็นทางลัดที่ดีค่ะ ในการเข้าถึงข้อมูลมุมมองที่หลากหลาย แต่สุดท้ายแล้ว การคัดกรอง การตรวจสอบ และการตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตัวเอง ก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีเครื่องมือไหนมาแทนที่ประสบการณ์และการเรียนรู้ของเราเองค่ะ
ครับผม และสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดนิดนึงครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา โดยเฉพาะงานวิจัยเนี่ย ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่าง ความถี่หรือจำนวนของข่าว กับความผันผวนของตลาด แต่ในโลกยุคนี้ที่ข่าวสารมันถาโถมมาจากทุกทิศทางเลย ไม่ใช่แค่ข่าวตามตารางเวลาเท่านั้น ลองคิดตามกันดูนะครับว่า บางทีลักษณะเฉพาะของข่าวเอง เช่นเนื้อหา แหล่งที่มา ความน่าเชื่อถือ หรือแม้กระทั่งโทนของหัวข้อข่าว นอกเหนือจากแค่ความถี่ มันอาจจะกำลังส่งผลต่อการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตลาด ในแบบที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด แล้วเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจหรือนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ